พลังด้านมืดของการเปรียบเทียบ สิ่งที่เรามักหยุดไม่ได้เมื่อต้องอยู่ในสังคมกับผู้คนมากมายคือการเปรียบเทียบ เราเฝ้าดูเฝ้ามองรับฟังแล้วนำมันมาเปรียบเทียบกับตัวเราเอง การเปรียบเทียบฉุดดึงตัวเราให้รู้สึกอิจฉา รู้สึกต่ำต้อย รู้สึกด้อยค่า พลังด้านมืดของการเปรียบเทียบมักพาใจเราขุ่นมัว เราเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น เรามักเลือกมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมีแต่เราไม่มี เราจะรู้สึกขาดและบกพร่องกับสิ่งที่เราไม่มีอยู่ได้ การเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นทำให้เราร้อนรนและพยายามไขว่คว้าบางอย่าง เพื่อให้ไม่เป็นรองคนอื่นเขา แต่เรากลับไม่เคยทำความเข้าใจกับความต้องการแท้จริงของตัวเราเอง ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี เราอาจจะแค่อยากเป็นเหมือนคนอื่นหรือเปล่า แล้วเราจะเป็นเหมือนคนอื่นไปเพื่ออะไร เราเปรียบเทียบตัวเรากับตัวเราอีกคนที่เราคาดหวังจะเป็น เราตั้งเป้าหมายบนผลสะท้อนของความคาดหวัง เรารู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ และเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากกว่านี้ เราต้องทำให้มากขึ้น เราต้องทำงานให้หนักขึ้น เพื่อให้ได้ผลตามที่เราคาดหวัง เราเร่งรีบและพร่ำบ่นกับตัวเอง บางครั้งเราก็เกรี้ยวกราดกับตัวเองเมื่อไม่ได้ตามที่เราคาดหวัง เราทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ความกดดัน ความบีบคั้นนั้นสร้างความสุขใดให้กับตัวเรากันแน่ เราเปรียบเทียบตัวเรากับตัวเราอีกคนที่คนอื่นคาดหวัง เราพยายามเป็นตามมาตรฐานของคนอื่น ของพ่อแม่ ของพี่น้อง ของคนรัก ของเพื่อน ของใครๆ เราต้องการทำให้คนอื่นภูมิใจ ชื่นชมและยินดีในความเป็นตัวเรา ในแบบที่คนอื่นคาดหวังและต้องการให้เราเป็น เรามองข้ามตัวเราเองไป เราไม่เคยรับฟังเสียงของเราข้างใน เราปล่อยให้คนอื่นเข้าครอบครองพื้นที่ชีวิต เรายอมแบบนั้นโดยเราอาจไม่รู้ตัว โดยเราอาจไม่รู้แม้กระทั่งใจของเราเอง พลังด้านมืดของการเปรียบเทียบสามารถพาตัวเราไปสู่ความเจ็บปวด บาดแผลและปมในใจ โปรดหันกลับมา รับฟังพูดคุยกับตัวเราเองเบาๆ สบายๆดูบ้าง ไม่จำเป็นต้องพาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับใคร เราดีพอ เรามีคุณค่าพอ เราเรียนรู้ได้ และเราเติบโตภายในแบบสงบและสบายได้ ลองสังเกตตัวเอง ปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างตัวเราในแบบที่เรามีความสุขใจได้จริง